มาครับพี่น้อง มื้อนี้พามาเบิ่งตั๊กแตนคือเก่าแล้วครับ เห็นบ่ครับ ตั๊กแตนพันธุ์ปาทังก้าโมไทยเฮานะครับ หรืออีโมเอนะครับ เบิ่งนะครับ เขาจับอยู่จั่งซี้แล้วครับ เขามักคักเลยครับ ต้นอันนี้นะครับ ต้นอีชิวนี่ครับ นี่ เขามักคักครับ นี่ เห็นบ่ครับ เขาสิจับเต็มอยู่นี่ครับ เห็นบ่ มาส่องน้องตอนกลางคืนนะครับ มาแอบส่องเขานะครับ นี่ครับ เบิ่งครับ เบิ่งต้นอีชิวๆนะครับ มันยังอยู่ <laughs> มันจะตั๊กแตนนะครับพี่น้อง จับอยู่นะครับ ซึ่งตอนนี้เขาก็เริ่มสิมีการจับคู่แล้วครับ ตรงนี้จะเป็นปาทังก้าโมจีนนะครับ นี่ครับ อีข้าวเจ้าครับ อีข้าวเจ้าครับพี่น้อง เบิ่งครับ ผสมข้ามสายพันธุ์แล้วครับ บาดนี้ เห็นบ่ครับ ปาทังก้าโมจีนผสมกับอันอีข้าวเจ้าแล้วครับ บาดนี้นะครับ เห็นบ่ครับ อีเหง้าก็มีครับ อีเหง้าน้อยนะครับ ผมจับเขามาครับ ไปใส่เบ็ดกับพ่อก็เอามานำนะครับ ส่วนมากที่นี่จะเป็นสายบ้านๆครับ คอกนี่จะเป็นคอกผสมนะครับ จะมีทั้งปาทังก้าโมไทยโมจีนนะครับ มีทั้งตัวใหญ่ตัวน้อยนะครับ ตอนนี้น้องก็เริ่มจับคู่กันแล้วครับ เห็นบ่ครับนั่น เขาคู่เลยนะครับ ปาทังก้านะครับ นี่ครับ นี่ก็เขาคู่นะครับ ปาทัง พามาเบิ่งตั๊กแตนอีข้อขีดนะครับ ซึ่งสายพันธุ์อยู่ในนี้จะเป็นสายพันธุ์อีข้อขีดล้วนๆนะครับ แต่สิมีปนแหน่สายพันธุ์อื่นนิดหน่อยนะครับ แต่ส่วนมากจะเป็นอีข้อขีดนะครับพี่น้อง นี่ครับ เห็นบ่ครับ ก็จับเต็มอยู่นี่ครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ น้องก็กำลังจับคู่ กำลังไข่กันหลายนะครับ ช่วงนี้ก็ไข่อยู่นะครับ นี่ครับ สิอยู่กันจั่งซี้แหละครับ ตอนกลางคืนนะครับ นะครับ จับอยู่นะครับ นะครับ เห็นบ่ครับน้อง อีข้อขีดนะครับ ซึ่งเป็นสายพันธุ์บ้านๆเฮานี่แหละครับ อีข้อขีด อีข้อคำนะครับ แล้วแต่พี่น้องสิเอิ้นกันนะครับ แต่ผมเอิ้น เขาเอิ้นอีข้อขีด เป็นหยังผมเอิ้นอีข้อขีด เบิ่งสังเกตข้อเขานะครับ เห็นบ่ครับ เขาจะเป็นขีดๆอยู่นะครับ นะครับ ข้อเขาจะมีขีดๆนะครับ เขาจะมีทั้งตัวสีเขียวกับตัวสีน้ำตาลนะครับ นี่ครับ มันจะออกดำๆจักหน่อยนะครับ บางตัวก็เขียวนะ บางตัวก็สิเป็นสีดำๆนะครับ นี่ครับ เขาก็จับกันเต็ม กินหญ้าเก่งครับช่วงนี้ บินออกไปไสล่ะ นี่บ่ครับ ก็สิเริ่มมี น้องเขาก็สิวางไข่นะครับ นี่ นี่ เห็นบ่ครับ ก็มีวางไข่อยู่บ่จักโตนะครับ มื้อนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ครับ เขากำลังวางไข่นะครับ นะครับ มื้อนี้ก็มาส่องตั๊กแตนปาทังก้าโมจีนนะครับ ซึ่งนี่ครับ ก็เริ่มจับคู่กันหลายแล้วนะครับ เห็นบ่ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็เริ่มจับคู่นะครับ อยู่กันเป็นคู่ๆ เลยนะครับ นี่นะครับ ผมก็กำลัง น้องก็กำลังคงจะเริ่มแล้วครับ เริ่มผสมพันธุ์แล้วนะครับ ตอนนี้ เริ่มผสมพันธุ์จักหน่อยคงสิได้ฮ้องเอาไข่แล้วครับ พี่น้องเบิ่ง เริ่มจับคู่หลายเลยครับ เบิ่งดูครับนะ เห็นไหมครับ อยู่เป็นคู่ๆ แล้วนะครับ เบิ่งครับ เบิ่ง เขาจะอยู่กันเป็นคู่ๆ แล้วนะครับ ช่วงนี้ ช่วงนี้น้องกำลังกินครับ กินเก่งครับ เห็นบ่ ผมให้หว่างแลงครับ เริ่มจะหมดแล้วครับ นั่นครับ เห็นบ่ครับ อยู่ทางพุ้นนะครับ เบิ่งครับ เห็นบ่ครับ โอ้ นะครับ แม่นหมดเลยครับ เป็นตั๊กแตนปาทังก้าโมจีนนะครับ นี่ครับ เข้าคู่แล้วครับ เบิ่งดูครับพี่น้อง เริ่มมีคู่ คู่ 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 เป็นคู่คู่นะครับ เห็นบ่ครับ เริ่มจับคู่หลายแล้วครับ อยู่เป็นคู่คู่แล้วนะครับเนี่ย เดี๋ยวก็สิได้ฮ้องเอาไข่แล้วครับ ครับ มาส่องเขาตอนกลางคืนนะครับ เขากำลังกินหญ้ากันนะครับ กินเก่งครับช่วงนี้ หาหญ้าให้แทบบ่ทันเลยนะครับ กินเก่งคักครับ 39 วันนะครับ ตอนนี้นะครับ